ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแชร์ประสบการณ์นะคะ จากการดื่มเครื่องดื่มโมเอะไลโคปีนนะคะ เป็นสูตรที่ 1 สกัดจากมะเขือเทศ 1 ขวดเท่ากับมะเขือเทศ 85 ลูกนะคะ คุณประโยชน์มากมายเลยคือทำให้ผิวขาวกระจ่างใสแล้วก็เปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็ คือฝ้ากระรอยจุดด่างดำต่างๆบนใบหน้าเราจางหายแน่นอนค่ะ แล้วทำให้ผิวเราเนี่ยทนต่อแสง UV ได้มากขึ้น ทำให้ผิวเรา เนียนนุ่มชุ่มชื้นขึ้นนะคะ แล้วบรรดาสิวที่เป็นรอยแผลเป็นบนใบหน้าเราเนี่ยจะจางหาย ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ คือ ลดความเสี่ยงจากการเกิดโรคมะเร็งด้วยค่ะ อันนี้คือเป็นประสบการณ์จากตัวเองที่ได้ลองทานแล้ว 1 แพ็คคือ 6 ขวด ทำให้เรารู้สึกว่าหน้าเราผิวเรา มันเนียนขึ้นนุ่มขึ้น แล้วก็เราสามารถทาแป้งหรือทาอะไรเครื่องสำอางของเราเนี่ยทำให้ตรงเนี้ยติดได้ทนนานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวเราที่มันไม่สม่ำเสมอ มันช่วยให้แบบผิวเรา กระจ่างขึ้นใสขึ้น แล้วก็สีผิวสม่ำเสมอขึ้น อันนี้ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะว่า ทานนะคะ เพราะว่าประโยชน์ คุ้มจริงๆค่ะ สนใจติดต่อตามเบอร์โทรข้างล่างนะคะ